สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่เรา อยากมาเว้าความฝันสู่ฟังนะคะเราฝันดีมากๆนะคะ พี่น้องคะที่จริงคุณแม่เราโทรหาแอดตั้งแต่6 โมงเช้าวันนี้พี่น้องแอดกระหองก็สิได้ลงให้คุณแม่นะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่น จ้า แอด
จ้า
เมื่อคืนนี่ฝันดีดี โทรไปหาหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อนะ
ค่ะ
โทรไปหาปู่คุยกันเจ้าบางนงานมาเอาเพิ่นฟังมาเรียงฝันดีนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นได้ว่าอย่าบอกคนมาลงช่องคันบ่บอกถือเขาป้อยเพิ่นมาแล้วว่าให้
<laughs>
เขาว่าเสียเงินนำเพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วว่าหัน บ้านนี้ฝันมาที่ฝันมาคือจังเป็นหน้าเรานี่ล่ะเขาขาหมู บ้านขาหมูแล้ว เขาก็ย่างอึ่งผู้หลานไผมาย่างอึ่งเพิ่นมาโอ้ยกูก็สิเอาเพิ่นมาเอาของเขาถุงบักใหญ่นึงเขาย่างเป็นถุงใบอึ่งเผามีแต่ตัวไกลๆ
ค่ะ
เขาย่างใส่ถุงใส่ถุงไว้ไหม
ค่ะ
บ้านนี้เขาก็ห้อยบักบกไว้เขาพาแล้วเขาเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ขายไหมก็ไปเอาของเขาลงมากิน
ค่ะ
กินบักบกเขามันขึ้น
ค่ะ
บ้านนี้ แม่ว่าแม่มัก เด็ก19
19ว่าติคะ
มัก19บ้าน19กับ16กับ79
ค่ะ
9 97 97เขาก็จะได้กลับคือเก่าเนาะ 79 97เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลานกับแก่ห้องมัก79 79มันบอกคักแหมก็ได้ขึ้นมากอยู่ก็ได้สิซื้ออยู่หรอก79
อืม
97นี่บ่ป๋าจักเที่ยหรอก
ค่ะ
อันน่ะมีเท่านั้นน่ะ
แต่
ฝันดีบ่เจ้าว่า
โอ้ย ฝันดีนั่นล่ะค่ะ
มื้อนั้นก็ฝันว่าเขาแตกบ้านเนาะแตกบ้านแม่ก็แล่นนำเขาก็เอาเงินช้อนไว้กองเทียกลับมาเอาเงินใช้ถุงเสียมีแต่ใบ500ใช้ถุงเสีย
อืม
อยู่กองเทียแม่บ่มีผู้เอาแม่
ค่ะ
เอาให้ปู่ฟังอยู่ปู่ว่ามันฝันดีตัวนั้นจะเข้าตัวไหนตัวเลขนี่มักตัวไหนมัก19อยู่วะ
โอ้มัก
บายเพิ่น
มัก19ติค่ะ
จ้ามักอยู่ได้ 19 91
อืมค่ะ ค่ะ
91 19นี่แหละ
จ้ะโอ้ยฝันดีเนาะค่ะเนาะ
มันสิบ่หลายตัวบ่โตบ่19กับ61กับ97
ให้เพิ่นเลือกเอาแล้วผู้เพิ่นมักเนาะค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ต้องเพิ่นเดียวแล้วเนาะแม่นบ่เจ้าว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
เฮาก็บ่ได้จักคือกันนี่จักนั่นแม่สิหอบเอาได้หลายแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
แต่ว่ามันเป็นน้ำผันดีนี่ล่ะแต่ว่าผันดีอยู่ชุงวดอยู่เด้
นั่นแล้วค่ะงวดวันหนึ่งก็ยังฝันดีเนาะอัน90ตรงๆหั่นน่ะ
นั่นแหละผันดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยมันก็น่าเพิ่นมาเอาเลขไว้ใต้หมอนก็ว่าให้ถือเป็นเงินเป็นคำแน่นี่แหละไปผันเห็นนี่แหละ
เอาคู่ใดเอาคู่ใดไว้ใต้หมอนคะ
ก็ จะออกคู่ไหนแนวตั้ง91ตั้ง61
โอ้
เฮ้ยจะติมันตัวไหนแท้แม่มา169นี่แล้วแม่
อืม
จักมันจะออกตัวไหนแล้วมันหลายตัวเนาะมีลำเลขก็ดีมี19กับ16นี่ล่ะ
เออค่ะ
97นี่ล่ะเขียนร่วมกันไว้แม่นโมกับผันมาเขาขาหมูกับผันมาเขาย่างเงินกับเปียว
ค่ะ
ก็มาผันดีอยู่จักสิตัวไหนมันแค่นี้บ่ได้แม่นบ่ตัว
แม่นแม่น มันก็เฮาก็ระบุตัวบ่ได้แต่ว่ามันฝันดีซั้นเดะเนาะเฮาก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะ
แต่ว่า จ้านั่นแหละแม่ก็เชียร์พ่อว่าผันดีแม่แม่พ่อนอยู่ตัวดึกๆพุ่นเนาะ
อืม
มื้อใดก็ดีแม่พ่อนโลดเด้ดีใจบ่ซีเรียสได้ยามเช้าลุกขึ้นมามื้อเช้าแฮงพ่อนแต่เช้าๆพุ่น ผันดีโอ้กูผันตัวนี้วะ
ค่ะ ค่ะ
กูผันดีแล้วเลขเข้าบ่หั่นเพิ่นว่าคืออยู่ในใจแม่
ค่ะ
จังว่ามื้อนี้จะเข้าอำเภอมื้อนี้จะไปซื้อไว้มื้อนี้
อืมค่ะ
อย่าลืม4อย่าลืม34เด้อเลขล่างเด้อคู่เดียวเด้อ
เอออัน34นี่เฮา ก็คลิปเบิ่งหนึ่งหั้นเนาะคลิปก่อนนี่เนาะค่ะ
จ้าซื้อตารางตัวแอมมันก็32ก็ นั่นล่ะเฮาก็กลับก็ไล่มันตามันสามตัวนึงมีตารางนั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเน้นมันก็34นั่นล่ะ
อืม ค่ะ
นั่นล่ะแม่ก็มาสิซื้อจักพิมพ์ไว้จัก500อยู่หรอกแม่ว่าตาราง
อันนี้ล่างได้เฉพาะเนาะค่ะเนาะ34 32นี่เนาะค่ะ
จ้า
อืม
แม่สิซื้อพิมพ์ไว้จัก500รับหูรับตาพิมพ์ไว้หรอก
ค่ะ
มันงวดชนงวดแม่เขาเอาเงินแม่นบ่ถือบ่ถือก็ดีแม่นบ่
แม่นค่ะ
<laughs> ก็บ่ถือก็หาเขาเงินผู้เฒ่า
ค่ะ อืมจ้ะๆได้ๆๆเอ้ามื้อนี้ก็ฝันดีค่ะฝันดีมาเว้าสู่กันฟังเนาะ
จ้าแต่เบิ่งเด้อมื้ออื่นจ้าแต่เบิ่งเด้อมื้ออื่นมันสิเป็นจังไดมันสิฝันจังไดต่อไปจนมื้อได้ออกพุ่นแล้วนะเนาะ
ค่ะ
มันสิฝันจังได
ค่ะ จ้ะ
แค่นี้เด้อ
จ้ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้า
จ้ะค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
จ้าสาธุให้ถูกแน่ก็
ค่ะ จ้ะ
จ้าแอด
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลข จากแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะวันนี้คุณแม่เราก็นำมาเว้าสู่ฟังนะคะสำหรับตัวเลขที่เรามักเราชอบแล้วเราก็ฝันดีนะคะ พี่น้องคะเขียนตัวเลขเอาไปเสี่ยงไว้ใต้หมอนก่อนนอนพี่น้องฝันดีว่าซั่นพี่น้องคะเราก็เลยนำมาเว้าสู่ฟังที่จริง คุณแม่โทรหาแต่เช้าๆวันนี้พี่น้องตั้งแต่6 โมง 6 โมงเช้าพี่น้องคะเอาคลิปนี้แอดก็อัดไว้ตั้งแต่เช้าพุ่นละพี่น้องแอดฮ้องก็สิเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะตัวเลขของแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะก็สิมี 19 16 79 97นะคะล่างนี่คือ 34 กับ 32 โดยเฉพาะล่างนะคะคือ 34 นี่คุณแม่เรามาขนาดได้นะเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ล่างโดยเฉพาะนะคะ2คู่นี่ค่ะ 34 กับ 32 นี่ล่างโดยเฉพาะเด้อพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขจากแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะนำมาเว้าสู่ฟังพี่น้องคะมื้อนี้เราก็ฝันดีนะคะ คุณแม่เราก็อยากมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ19 16 79 97ล่าง 34 กับ 32ล่างวงกลมไว้เลยนะคะ พี่น้องคะล่างโดยเฉพาะด้านนี้พี่น้องล่างโดยเฉพาะนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆโตเด้อค่ะเด้อจังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใส่วิจารณญาณก่อนที่สิหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดแล้วก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแม่ร้อยเอ็ดฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางตัวเลขดีๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ